วิจารณ์สนั่นคุมกำเนิดช้างป่าหวังแก้ปัญหาคนกับช้างสองวันเสียชีวิตสองศพชาวบ้านถูกช้างป่าทำร้ายในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดตราดนี่เป็นภาพสะท้อนปัญหาระหว่างคนกับช้างป่าที่มีมายาวนานกว่า สิบสอง ปีค่ะมีรายงานผู้เสียชีวิตรวม สองร้อยสี่สิบ รายนี่ยังไม่นับรวมการบุกไปทำลายพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านนะคะนำไปสู่นโยบายฉีดวัคซีนคุมกำเนิดช้างป่าประเด็นนี้ทำให้เกิดกระแสวิจารณ์ร้อนแรงในโลกออนไลน์ชาวเน็ตส่วนใหญ่เรียกร้องให้ทบทวนวิธีการนี้นะคะคือบางส่วนเนี่ยมองว่าควรจะนำภาษีไปแก้เรื่องแหล่งอาหารให้ช้างอีกคนมองว่าเจ้าหน้าที่รัฐจะต้องเป็นผู้ปกป้องธรรมชาติและสัตว์ป่าไม่ใช่ไปควบคุมขณะที่อีกคนก็แสดงความเห็นร้อนแรงนะคะถึงขนาดไล่ให้ไปทำหมันคนที่หากินกับป่าแทนที่จะมาทำหมันช้างบางคนก็อยากให้เจ้าหน้าที่อุทยานที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่หน้างานเนี่ยออกมาสะท้อนความเห็นตรงๆแบบไม่ต้องเกรงใจใครเพื่อหาทางออกร่วมกันอย่างดีที่สุดทางรัฐมนตรีเฉลิมชัยเจ้ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็รีบชี้แจงนะคะประมาณว่าอย่าเพิ่งเอาทัวร์มาลงเพราะการฉีดวัคซีนที่ว่านี้ไม่ใช่การทำหมันค่ะแต่เป็นการทำให้รอบการเกิดของช้างน้อยลงซึ่งวัคซีนนี้ก็ได้ผ่านการทดลองใช้กับช้างบ้านและพิสูจน์แล้วนะคะว่าไม่มีอันตรายก็เลยจะนำร่องในพื้นที่กลุ่มป่าตะวันออกป่ารอยต่อห้าจังหวัดก่อนแล้วก็จะฉีดให้ช้างเพศเมียที่เคยมีลูกแล้วเท่านั้นโดยวัคซีนนี้ไม่มีฤทธิ์ควบคุมฮอร์โมนนะคะและสามารถควบคุมได้เจ็ดปีก็เชื่อว่าจะสามารถเพิ่มพื้นที่ป่าเพิ่มพื้นที่อาหารแก้ปัญหาช้างได้ดีขึ้นซึ่งก็ดีกว่าการปล่อยให้ช้างป่าเพิ่มประชากรอย่างควบคุมไม่ได้เพื่อให้มนุษย์อย่างเราๆสามารถอยู่ร่วมกับช้างได้ในระยะยาวท่านย้ำค่ะว่าคือถ้าไม่ควบคุมวันนี้อีกสิบปีข้างหน้าเราจะมีช้างป่าเพิ่มเป็นเท่าตัวหรือกว่า แปดพัน ตัวเลยค่ะกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชรายงานนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยมีช้างป่าที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติมากกว่า สี่พัน ตัวก็จะกระจายอยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ เก้าสิบเอ็ด แห่งในจำนวนนี้มีถึง เจ็ดสิบเอ็ด แห่งนะคะที่มีปัญหาโดยโซนที่จะนำร่องก่อนอย่างกลุ่มป่าตะวันออกเนี่ยก็เนื่องจากว่าอย่างนี้ค่ะไปพบจำนวนช้างป่าเพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีปีหนึ่งนะ แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ มีรายงานผู้เสียชีวิตปีเดียวนะคะมากถึง สิบเก้า รายบาดเจ็บ ยี่สิบสอง คนสร้างความเสียหายต่อพืชผลเกือบ หกร้อย ครั้งจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้กรมอุทยานเลือกนำร่องในโซนนี้ก่อนทีนี้เมื่อควบคุมประชากรช้างป่าได้นิ่งแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการไปเพิ่มพื้นที่ป่าเพิ่มพื้นที่อาหารทำที่กั้นรั้วและแนวรั้วตั้งโครงการอาสาหรือผลักดันช้างโดยเจ้าหน้าที่ถึงจะดำเนินการได้อย่างยั่งยืนค่ะทั้งหมดนี้ก็ชัดเจนนะคะว่าโจทย์ใหญ่อยู่ที่การควบคุมประชากรช้างป่าให้ได้แต่วิธีการคุมกำเนิดถามว่ามาถูกทางแล้วหรือไม่ทุกคนมองยังไงลองแลกเปลี่ยนกันมานะคะ